ครับสวัสดีนะครับ ผมช่างเสนะครับ อิสรภาพนะครับ คนทำมาหากินนะครับ ชื่อช่อง YouTube นะครับ วันนี้เนี่ยจะมาอัปเดต จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นของพี่อนิรุทธจะมาอัปเดตตัวนี้ safe ข้างนะครับ ไม่ได้ทำนานแล้วนะครับนี่ นะครับ โคตรเท่ครับนะครับนี่ นะครับนี่ปึ๊ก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 นะครับนี่ safe นะครับนี่ฝั่งกดฝั่งนี้ safe เพราะว่าถนัดขวา กดดันมาอย่างนี้ safe ไว้นะครับ กดปักกด safe ยิงนะครับ ใส่ลูก safe นะนี่ safe เพราะว่าถนัดขวาก็คือปลด safe ขวานะครับ กด safe ปึ๊บ ยิงนะครับ ใส่ลูกไกนกนะครับ ไกนกนี้ใส่ลูกได้สองแบบนะครับ ก็คือเอาลูกมาชิดปึ๊บนะครับ กดนกนะครับ มันก็จะล็อกลูกนะครับ เราก็ safe นะครับ safe ครับ กดนะครับ ไม่ลั่นนะครับ ลั่นนะครับ กด safe ก็คือกดเนี่ยครับ ครับ ยิง นะครับลั่นนะครับ นะครับ หรือว่าเวลาใส่ลูกก็คือดันเลยนะครับปึ๊บล็อกนะครับ safe นะครับนี่ นะครับโคตรเท่ครับนี่ safe ซ้ายขวา นะครับ safe ข้างเขาเรียก safe ข้างไกนก safe ข้างนะครับ ตัวนี้ของพี่อนิรุทธนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ฝั่งล่างทองเหลืองด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้จัดหนักเลยพี่แกบอกนะครับ แกบอกให้ ช่างแบบ เอาแบบไม่ได้เอาแบบว่าถือไปแล้วมันเท่นะครับ <laughs> ขอแบบขึ้นหิ้งนะครับ คือขึ้นหิ้งแกบอกนะครับ ขอแบบขึ้นหิ้งนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายมะลินะครับ ท้ายมะลินะครับ ท้ายมะลิ ท้ายมะลิรางชิงชันนะครับ ตัวนี้จะติดกับพีด้านนี้หน่อยนะครับนี่แก่นชิงชันออกลายลายม่วงม่วงลายนะครับ นะโคตรเท่ครับเล็กๆนะครับ เท่เลยนะครับ safe ข้างด้วยโอ้โหเท่เป็นบ้าเลยนะครับ นะครับ จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับนี่นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรนะครับมีแค่มันเท่ นะครับ นะครับใส่ไว้แค่มันเท่เฉยๆนะครับประมาณนี้แหละ <laughs> นะครับ safe ข้าง นะครับนี่นะครับ นะครับ แค่มันเท่นะครับไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะครับ <laughs> กับถ้าเทียบกับ safe บนก็เหมือนกันนะครับ ก็ safe เหมือนกันนะครับ safe แต่ว่าตัวนี้ ไอ้ safe ข้างนี้เป็น safe ขาไกลนะครับ แต่ถ้าเป็น safe บนมันจะ safe หลังไกลนะครับ หลังตัวหลังหลังไกล safe บน safe ข้างนะครับ เซฟข้างนี่ก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะครับผมโง่นะครับ เซฟข้างไม่ได้ทำนานแล้วเกือบลืมนะครับ ต้องกึ่งนะครับ <laughs> กึ่งก็ เละไปหลายอันอยู่นะครับผมพามาชมนี่ นะครับนี่ หักไปอันนึงนี่ผมกึ่ง <laughs> ว่ามันเป็นงานมือนะครับมันต้องทำเองหมดเนี่ย นะครับ นะครับนี่ นะครับหัก นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับชุดชุดนี้ไอชุดเดือนพฤศจิกาพรุ่งนี้เดี๋ยวผมขัดนะครับ ก็คือไล่เก็บรายละเอียดนะครับก็คือเจาะเจาะรูยึดน็อตนะครับเจาะรูรูรูยึดน็อตแล้วก็ขัดละเอียดแล้วก็ลงสีนะครับชุดล่างผมลงสีให้แล้วนะครับนู่นครับ นู่นครับ ชุดล่างลงสีเรียบร้อยแล้วนะครับนู่นนะครับเหลือพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะเก็บ เจาะรูยึดน็อตแบบนี้ครับนะครับ แล้วก็เก็บตรงกระโจมมือนะครับแล้วก็ขัดละเอียดนะครับแล้วก็น่าจะ น่าจะขัดละเอียดน่าจะประมาณสองวันนะครับน่าจะขัดละเอียดน่าจะประมาณสองวันแล้วก็ น่าจะได้ลงสีนะครับถ้าลงสี อีกสองวันนะครับสองวันขัดนะครับแล้วก็รอแห้งสองวันนะครับแล้วก็ประกอบวันหนึ่งนะครับ ประกอบวันหนึ่ง แล้วก็รีวิวอีกวันหนึ่งก็น่าจะประมาณหกวันนะครับประมาณนี้นะครับ พี่ๆนะนะนะครับใจเย็นนะครับน่าจะประมาณไม่เกินอีกหกวันนะครับ นี่ก็น่าจะประมาณวันที่เท่าไหร่วันที่สิบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็คือมาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็คือ เซฟข้างนะครับเซฟข้างก็ทำ นะครับ ฝั่งล่างทองเหลืองนะครับมันแล้วแต่โอกาสนะครับบางที ถ้ามีทองเหลืองก็ฝังให้นะครับถ้าไม่มีทองเหลืองก็ต้อง ต้องรอเพราะว่าทองเหลืองนี่ ทองเหลืองนี่มันหายากนะครับ นะครับผมว่าท่อไอ้ท่อทองเหลืองนี่หายากมากนะครับหายากนะครับ หายากต้องรอนานนะครับ มีไกก็มีเป็นไกกล่องไกกล่องนกนะครับตัวนี้ เป็นไกกล่องตัวใหญ่นะตัวนี้ตัวใหญ่นะครับล็อกบน นะครับล็อกบน ล็อกล่างนะล็อกล่างหรือล็อกบนผมไม่แน่ใจเป็นล็อกล่างนะครับ นะครับนี่ ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขัดนะครับขัดเก็บรายละเอียดดู นะครับ ไอ้ที่ไอ้ที่ที่เห็นผมมัดยาง <laughs> นี่ไม่ใช่อะไรนะนี่ เดี๋ยวพี่ๆนะนะจะสงสัยเอ้าทำไมลำลำนี้ถึงประกอบ คือถึงประกอบถึงเทสก่อนเพราะว่า ถ้าเป็นเซฟข้างนะครับ ถ้าเป็นเซฟข้างมันต้องได้ได้ได้เจาะ ได้เจาะช่องเจาะอะไรหลายอย่างมันก็คือมันต้องได้มา test ระบบก่อนนะครับ ก็คือว่า เวลาขึ้นยางปุ๊บนะครับเวลาขึ้นยางแข็งๆเนี่ยยางนี่ยางสิบสี่ ลูกเล็กโอ้โหแข็งจัด แบบว่าแข็งจัดนะครับ ถ้าสมมุติเวลาเราขึ้นยางแบบนี้ปุ๊บนะครับเรากด safe สมมุตินะครับสมมุติเรากด safe นะนี่ safe นะครับ safe แล้วเรามากดไกดูนะครับนี่นะครับนี่ นะครับนี่เวลาเรากดไกนะครับนี่ กดนิ้วโก่งเลยนะครับนี่ นะครับนี่ กดแบบนี้เลยนะ นะ safe นี่ ลองดูนะครับแล้วก็พอเรากดดูใช่ไหมครับนี่พอเรากดดูนะว่ามัน safe อยู่นะครับ แต่แนะนำนะแนะนำไม่ได้ให้พี่ๆนะนะไปกดเล่นนะไม่ใช่ว่าเห็น เห็น เพื่อนฝูงหรืออะไรยืนอยู่ ไปนะไปเล็งไปแล้วไปกด safe อะไรไม่ไม่เอาทำแบบนั้นนะ นี่คือผม test ระบบลองให้ดูเฉยๆนะนี่นี่คือ safe ไว้อยู่นะ ที่แล้วก็มาลองกด safe ดูกด safe ว่ามันจะฝืดไหมนี่นะครับนี่ นะครับก็คือมันไม่ฝืดนะครับ สมมุติเวลาเรา กด safe กด safe กด safe ล็อกกด safe ล็อกนะครับนี่ถ้ามันกดได้แบบนี้ก็คือ ผ่านนะครับก็คือผ่านนะครับเนี่ย ก็คือเหนียวเหนียวไม่ลั่นนะครับแล้วก็ปลด safe ได้แบบนี้ซ้ายขวาได้ก็คือผ่านนะครับ ที่ผมลองให้แบบนี้ก็คือมาลอง นะครับ มามาลองระบบ safe ระบบไกแล้วก็คือ เป็นเป็นอันว่าผ่านเรียบร้อยนะครับลำนี้นะครับ นะครับ เป็นอันว่าผ่านนะครับ เวลาเวลาไอ้ไกเนี่ยเวลาเวลาใส่นะครับสมมุติ ถ้าเวลาเราใส่ลูกนะครับ นะครับเวลาใส่ลูกมันกดได้นะครับซ้ายขวาให้ดูนะครับนี่ มุดกดซ้ายขวาซ้ายขวานะครับซ้ายขวาซ้ายขวากดได้นะครับแต่เวลา แต่เวลาเราลั่นไกออกปุ๊บนะครับเวลาลั่นไกปุ๊บมันจะกดไม่ได้นะพี่นะอย่าไปฝืนกดมันนะครับมันกดไม่ได้นะครับ ถ้าพี่ๆนะนะนะครับ หรือพี่แกที่สั่งไปนะถ้าอยากกดเล่นนะอยากเท่นะ ให้กดนกลงแบบนี้ก่อนนะครับเอา นกผมลงลึกอีก นกผมลงลึกอีก ลื่นเกิน <laughs> โอ้ย ลื่นเกินเอาไว้ครับ ฮะได้เลย save นะครับ เวลาพี่ๆนะนะอยากกด save เล่นนะครับให้กดนี่นะครับ ก็คือถ้าอยากกด safe เล่นนะครับ ให้กดนกลงก่อนนะครับกดนกลงปุ๊บถึงจะกดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาได้นะครับถึงจะกดซ้ายขวาได้นะครับ แต่ถ้าเวลาเราลั่นไกปุ๊บ นะครับเวลาลั่นไกปุ๊บจะกดซ้ายขวาไม่ได้นะครับจะกดเล่นไม่ได้นะว่ามันจะมันจะค้ำกับตัวไกอยู่ต้องกด ต้องกดไอ้ safe ลงก่อนปุ๊บแบบนี้นะครับกด safe ลงปุ๊บแล้วก็กดซ้ายขวาได้เล่นได้นะครับ นะกดเล่นได้ นะครับตัวนี้ นะครับนี่ นะครับให้ดูปุ๊บปั๊บ นะครับประมาณนี้นะครับนี่ ครับเท่ระเบิด ปึ๊บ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 นี่ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับไม่ได้มีอะไรมากหรอกที่ <laughs> นะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไล่ ไล่ขัดให้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไล่ไล่ขัดเก็บรายละเอียดให้ พี่ๆนะนะที่ติดตามอยู่อยากจะสั่งจองนะครับถ้าอยากจะสั่งจองก็เดี๋ยว ต้องรอผมเปิดรับคิวก่อนนะครับ น่าจะประมาณเปิดรับคิวน่าจะประมาณปลายเดือนมกราคมนะครับต้องขอเคลียร์ตอนนี้ติดลูกค้าอยู่สามสิบท่านนะครับตอนนี้ นะครับ เคลียร์คิวยังไม่หมดนะครับเพราะว่า ยังเหลือค้างอยู่สามทั้งหมดสามสิบท่านนะครับต้องเคลียร์ให้หมดก่อนนะครับ ผมถึงจะเปิดรับคิวอีกทีนึงนะครับผม น่าจะประมาณปลายเดือนมกรานะครับชุดเดือนนะครับชุดเดือนธันวาคมนะครับน่าจะได้ประมาณ สิบห้ามกรานะครับ นะผมต้องล่าช้าผมก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆนะนะด้วยนะครับทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็ ชุดแจ้งนะครับชุดเดือนตุลานะครับลูกค้าเดี๋ยวผมส่งส่งส่งชุดนี้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวส่งชุดนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะทักไปหาลูกค้านะครับว่าเริ่มทำชุดเดือนตุลานะครับก็คือจะได้ประมาณสิบห้ามกรานะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือปลายเดือน ปลายเดือนมกรานะครับผมส่งชุดเดือนตุลาเสร็จผมถึงจะเปิดรับคิวนะครับ ถ้าพี่ๆนะนะอยากโทรมาสอบถามหรืออยากโทรมาคุยก็โทรมาได้นะครับเบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า แปดนะครับหก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หกนะครับ ไอ ดี ไลน์ช่างเสสกลนะครับหรือเป็นเบอร์โทรนะครับลองพิมพ์เข้าไปนะครับชื่อชื่อ Facebook นะครับอิสระเว้นวรรคนะครับภาพอิสระภาพนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ